Prøv lige at sætte mig ind foran.
ทางเดินครับมาเชื่อดู
Prøv lige at se det derhen.
Venter lidt, det her mere. Du kan komme op her. Jeg tror, vi kan, han kan godt lide. เขาเอาไม้กั้นแล้วก็กั้นรอบๆเลยนะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ มหัศจรรย์มากทุกคนดูสิ ทำจากไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ คนนอนหลับว่า สวยมากเลยค่ะทุกคน ดูสิ เขาทำได้สวยดีเนาะสวยๆค่ะ อันนี้คือข้อมูลนะคะ ข้อมูลของตรงนี้เนาะ นัททัวอันนี้คือป่าอ๋อลีก็อ๋อเศร้าเขาก็บอกรายละเอียดเนาะแต่เรา โมนาอ่านไม่เข้าใจทั้งหมดนะคะ เนาะแต่รู้ว่าเห็นไหมเขาทำล้อมรอบด้วยป่า แล้วก็นี้ก็หลับอยู่ตรงนี้ ทำด้วยไม้นะคะ เหมือนคนนอนหลับจริงๆเลยอ่ะ มีที่นั่งให้ให้ดู เอ้ยเลิศน่ะ เลิศมากๆเลย เท้า